สวัสดีครับแม่ดอกครับเป็นไงงวันนี้คือยิ้มหวานแท้มีโชคถึงวันหัน
เอาได้อยู่
ได้จักบาทเลย
ได้สามสิบบาท
โอ้สามสิบบาทถือตัวใด
ถือแม่นยังหาสี่หยังน่ะ
เอาหาซีเนาะแม่ดอกก็เป็นคนฝันแม่นอยู่เด้อนะครับแต่ว่าเราก็ก็ความมักส่วนตัวเนาะนะครับบางสิ่งบางอย่างก็เป็นความมักส่วนตัวไผเนาะเฮาห้ามกันไว้เด้อพี่น้องเพิ่นมักแก้เฮาก็ว่าเพิ่นบ่ได้นะครับแต่ว่าเลขมันเป็นเรื่องของตัวเลขบ่เกี่ยวกันนะ
เอาอีหลีด้วยด้วย อืม เออแม่น
เพราะว่าเลขเอื้อยก็ถือประจำอยู่อีหลีนะครับอันนี้บ่แม่นเว้าเข้าข้างบ่แม่นเว้าเอากันนะครับ
เออ
คือตามที่เห็นอยู่นี่ก็เราเพิ่นถือเลขประจำแต่เขามักมาบอกมีบัวแม่นบ่คือว่ามีบัวถือประจำอยู่ <laughs> เมียข่อยถือของเจ้าแม่นบ่
โอ้ยเพิ่นรู้จักเลย
มีบัวแล้วจอบเลยล่ะเอิ้งเด้อมันเด้อไอ้ดอกมาบอกกูสิแล้วว่าเขาสิจอบเลยได้น้ำเจ้าล่ะ
บัดนี้
ถึงว่าเจ้าแม่น
ฝัน
อืม
ฝันเกี่ยวอิหยังกับอีแม่
ฮะ
อีแม่บัว
เจ้าบ่
บ่
บ่ได้ฝันเว้าเลี้ยงเล่าแหมก็ว่าเล่าเนี่ยมักเอาเลี้ยงน้ำเจ้าเพิ่นถือเลี้ยงน้ำเจ้าดีแต่เก่าน่ะแม่บัวน่ะนะ
เอ้า เพิ่นก็เอาอยู่แล้วล่ะ
เขาตัวเพิ่นเจ้าว่าเจ้าแม่นแหม <laughs> เมียผมนี่ถือเลขน้ำแม่ดอกประจำด้วยนะครับเพราะว่าเราสิมาถามมาเลี้ยงน้ำแม่ดอกนะครับนี่เรากลุ่มเรานี่ก็ก็เห็นเป็นคนมักมันอยู่แต่ว่าเราถือเลขประจำ
โอ้ย บาง บางครั้งมันก็บ่แน่นอนเด้
เออก็มีเขาไม่รู้เลยนะครับมันต้องมีไฟหูดอกว่าเลขจะออกตัวใดเขาตัวใด
เออ
เฮาก็ แบ่งปันกันไปนำถือก็ให้ถือแล้วให้มันถือแล้วเฮาบ่ถามมันก็บ่ฮู้บ่ล่ะอันนี้เฮาถามไว้แล้วมันถือเขาหัวเขาเฮาบ่ถามเลยก็บ่จักว่าเขาว่าเขานะ
เออ
แต่ว่าตามฟังมาอยู่ประจำเห็นอยู่ประจำเห็นกันอยู่นี่ก็ว่าแม่ดอกเราผู้หนึงผู้ถือเลี้ยงเทวดาเลี้ยงแม่นบ่
อ๋อ
เขาว่าเกดอกเทวดาเลี้ยง
บัดนี้
เออ
คิดว่าเด้
เออ
เขาเจ้าบอกน้อง
เป็นผู้จังไดเลยเป็นเทวดาบ่คือผู้เก่าบ่
ไว้ แม่นแต่ว่าเขาเจ้าว่าข้างบนสี่ข้างข้างบนสี่เจ็ดข้างล่าง
บน โอ้เพิ่นบอกบนบอกล่างเลยบ่
แม่น
ล่างตัวใดเลยอยากบนอยากล่างเลยตัวนี้
กลับกลับ
ตัวใดตัวล่างบ่
ศูนย์เอาศูนย์สี่ซะ
ล่างศูนย์สี่
แม่น
เอ้า
อีเดได้รวย
มันก็ได้ยินว่าแต่ว่าสามเก้านำมาใส่สามเก้า
มันเต็มละ
หือ
เต็มแล้ว
มันก็เตรียมไว้แท้
เอาของโตเต็มมะ
บ่เตรียมเขียนได้อยู่เนี่ย จะได้สามเก้านำแม่นบ่หรือเก้าสาม
แม่น สามเก้า
อืม เป็น
เธอเลยนะ
เป็นบนเป็นล่างบ่ เอาบนล่างเลยเนาะ
บน เออ เออ
เรียกหน่อยตัวบนล่างเขาซะไป
เป็นจักบาท
เอาชาวบ้านยังไม่ได้ขายเลข <laughs> หอยถามเลขสัมภาษณ์เลข ว่าเจ้าฝันจังไดได้มาจังไดไม่ได้มาขาย โอ้ย แต่ก็บอกไปทั่วนะแม่ดอก
เออ นั่น
เอานะครับ แม่ดอกก็บอกมาสี่เจ็ดศูนย์สี่กับสามเก้าเนาะ แม่ดอกนี่เราเป็นคนฝันแม่นเด้อนะครับเพิ่นว่ามีเทวดามาบอกส่วนใหญ่
เอา คืออยู่ได้รวย
อันนี้เป็นจังไดเป็นผู้มาบอกจังไดเพิ่นมาบอกมันเนี่ย
เพราะว่า
หืม
เพิ่นว่า เบิ่งเอาโลดเพิ่นว่า
เจ็ด เนาะ สี่เจ็ดศูนย์สี่
เออ
กับสามเก้าเห็นบ่ เอาซ้ำนี่เนาะ
ก็แค่นั้นล่ะ
เออ อืม อันตามนี้ได้อพี่น้องนะเพิ่นให้มาเลขสามคู่ บนรางของกันน่ะไปโหลดนะครับเนาะ
เอาก็เอาซ้ำนี่แหล้วเนาะ
อืมตามนี้เล่นบ่
แม่นรวย
อืม เอานะครับหมอรวยก็ ถามแม่ดอกเนาะเพิ่นว่าเพิ่นได้แล้วนะครับได้มาแล้ว
เอาอัน ลูก บักคำพานมันได้ตัวใด
ท่านได้บอกอยู่วันนี้ ท่านได้บอกอยู่
<laughs> เออ
แม่นได้บอกหน่อยๆน้องปอนน้องปอน
เออ
ท่านได้บอกเจ้าเห็นได้บ่ จงในคลิปข่อยบ่
เขียนแล้วเนาะ
เบิ่งในคลิปข่อยบ่โอ้
บ่มันมึงในคลิปแม่มัน
เอา เอาให้เบิ่ง
บ่ย่างไปส่งลูก
โอ้
บักคำพา
เออ
อันนี้ของแย่เด้อ
เออของเลยเนาะ
เออ
เอานะครับโชคเด้อของแม่ดอกเด้อนะครับ วันนี้แม่ดอกให้ สี่เจ็ด โชควันว่าสี่เจ็ดศูนย์สี่สามเก้านะครับเอาเห็นเพิ่นเป็นสี่อย่าประมาทเด้อนะครับมารวยให้เพิ่นบ่แม่นอีหลีมารวยก็บ่ลงนะครับเพราะว่า
เอาอีหลี เอาอีหลี
ครับเพราะว่าเพิ่นเป็นสี่เพิ่นมักเมาก็สร้างแต่ว่าเรื่องเพิ่นแม่นอีหลีนะครับถามผู้ใดเราคุมเราควงนี่เขาเจ้าก็ฮู้ว่าเราแม่นนะครับ อืม
เอาอีหลีได้รวย
เอาได้มาแต่ไสเลยเอาเอาคักดูเอาเพราะพี่น้องเพิ่นแกล้งหูตาใสนั่นน่ะ
เอา อัน แม่ใหญ่อำพรน่ะ
เออเออโอ้ผู้เพิ่นตายน่ะ
เออกับพ่อใหญ่เหนียว
มาบอกเจ้า
เพิ่นว่า อีดอก ดอกเอ้ย มึงซื้อเอาไว้โลด คันบ่ได้งวดนี้ เพิ่นว่า พ่อใหญ่เงี่ยมเด้นี่
อืมตายสองคนแล้วเนาะ
เออ
อัน
ยายเอาไว้อีหลีเด้
อ่า เจ้าซื้อไปลอตเตอรี่
บ่
อืม
วังหัน
อืม
เสียเทียมได้
เออยินด้วยแล้วมาอีพอแล้วเกือบถึงสามตัวเดียวมัน
ที่ว่า บ่ เพิ่นเสีย
อืม
พ่อใหญ่เทียมได้หกหมื่นพุ่น
อ่านั่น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 
วังหันได้หมื่นแปด
เออมันเปลี่ยนได้ลอตเตอรี่เหรอ
แม่น
พ่อใหญ่ได้มาไปขอว่าไปถามพ่อใหญ่มาเช้า
เอา
พ่อใหญ่ว่าท่านได้มาอยู่
ตัวคือว่าไปถาม
ไปถามอยู่ว่าท่านได้มาไหม
อันนี้ของแย่เด้อ
ของเอ้ยสี่เจ็ดศูนย์สี่สามเก้าเนาะ
เออ
อืมคือบอกง่ายว่า พ่อใหญ่เทียมกับเมียอัมพร พี่สาวพี่สะใภ้กับพี่เขยพี่อ้ายของนี่อ้ายของนี่เนาะ
เออ
มาบอกกันว่า ผู้เพิ่นเฮียนอยู่ข้างๆเพิ่นเพิ่นบ่อยู่เด้ เพิ่นว่าได้ฝันบ่
ฟังแย่เด้อ
เอาฟังฟัง
อันนี้เลขของแย่เขาเจ้าให้มา
อืม
ก็ได้ว่าเอ้า สามเก้ากับสี่เจ็ด สิเอาตัวนี้ไว้แย่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืมอันผู้เพิ่นผู้เพิ่นตายน่ะบอกเจ้า
เออ
เอาลองเบิ่งเพิ่นเคยความลับแล้วเด้อนะครับเป็น
ว่า
เป็นอ้ายเพิ่นกับ
อันนี้ แย่เอา
อืมอืม
แย่เอา
อืม
เอาหมด
อืมเอาสองตัวเนี่ยเนาะ
เออ
อืม
สี่เจ็ด ฝันจังไหนยังว่า มึงสิเอาบ่ บ่ คันมึงอยากได้เลขมึงต้องสี่เจ็ดพะนะ
อืม
วังหัน
เจ้
วังหัน
อ่านะครับ
มันออกเจ็ดเจ็ด
ก็ถือน้ำเพิ่นบ่
ว้ายพ่อใหญ่เทียมแล้วได้หกหมื่นพุ่น
อืม เจ้
เออ
เอางวดนี้พี่น้องนะครับแม่ดอกได้มาแล้วเด้อนะครับ สี่เจ็ด
เออสี่เจ็ดเด้อ
ศูนย์สี่สามเก้าเนาะ
อืม
ให้มาสามตัวทำนี่แหละนะครับก็ลองเบิ่งมักนะเพิ่นจังซี่เด้อนะครับบ่มักกับพอผ่านเนาะแต่ว่าตัวเพิ่นเป็นคนถือเลขดูนะครับแม่ดอกเป็นคนมีโชคดูเด้อนะครับเพิ่นมักเมาเนี่ยก็บ่เป็นหยังเนาะ
แม่นแม่นไว้
<laughs> มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่ว่าตัวเลขนี่เพิ่นแม่นอีหลีนะครับก็เคยได้ยินว่าเพิ่นถืออยู่ประจำตอนมาเว้านะครับแม่มารวยนี่ถามเลขแม่ดอกประจำเด้อเพิ่นก็ไปซื้อน้ำเลยเพิ่นก็ถือน้ำเลยอยู่ สำหรับ สำหรับแม่ดอกนะครับอันนี้ก็มารวยได้ยินข่าว
เออเออไว้
บ้านก็ใกล้กันมันก็ได้ยินอยู่บ่เศร้าเนาะว่าลำแม่นนะครับเนาะ ก็มีน้ำของน้ำรถแหละแต่ว่าตัวนี้ก็ลองเบิ่งนะครับให้มักกันจังซื้อบ่มักก็แล้วไปเนาะสำหรับแนวทางของแม่ดอกนะครับ
สี่เจ็ด สามเก้า
ทำนี่ว่าเน้นๆไปสิวงเด้อส่วนวงแดงเด้อ
สี่เจ็ดกับสามเก้า
อืมอืม
นั่นล่ะรวย
ครูมักเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
อ้าววันนี้ก็ลองเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ขอโทษขออภัยเพิ่นก็มีอาการน้อยหนึงนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติของเพิ่นนะครับเนาะ <laughs> เฮาผู้ซื้อนำก็ลองเบิ่งนะครับ
โอ้
อืม
นายสรวย
เพิ่นแม่นอยู่เด้ เพิ่นบ่แม่นหมอรวยบ่มาทายให้เด้นะครับเนาะก็ลองเบิ่งหามีโชคมีชัยนำกันกับแม่ดอกแห้งๆปังลำๆด้วยสุขสุขคนครับ เอาขอบคุณหลายๆเอ้ยเอ้ยแบ่งปันแนวทางเอฟ
จังไหนจัง
ซี รวยๆกันสุขสุขสวัสดีครับ